และนี่ก็เป็นสภาพสวนของ SAO UDON IN SWISS ในหน้าที่นี้ค่ะพี่น้อง หลังจากที่โดนมรสุมของฝนค่ะ ก็ถือว่าแย่คือกันค่ะพี่น้อง สงสารพวกสลัดนี่ค่ะ แล้วเบิ่งจ้า อันนี้คือสีเขียวค่ะ สีม่วงค่ะ สวัสดีจ้า แสงเดือนกวิกุล SAO UDON IN SWISS ค่ะสำหรับมื้อนี้ได้อค่ะ หลังจากร้านข้าวแกงปิดตอน2 ทุ่มค่ะพี่น้องกะแวะมาดูสวนค่ะพี่น้อง กะมาเบิงค่ะ ผลพวงจากพายุนะคะเนาะ SAO UDON SWISS กะ มาเคลียร์สวนเก็บสวนค่ะพี่น้องเขาก็ได้ลูกอัน Kohlrabi ค่ะ กะเก็บได้หลายเติบอยู่จ้าพี่น้อง มีทั้งสีม่วง มีทั้งสีเขียวค่ะ หลายคนคันได้เห็นคลิปที่ผ่านมานะคะ เพราะว่า มื้อวันอังคาร ต้นไม้มันได้ล้มทับร้านอาหารของ SAO UDON IN SWISS ค่ะพี่น้อง กะโชคดีบ่มีอีหยังเสียหาย หลายค่ะพี่น้องกะภัยธรรมชาติค่ะ แล้วก็สวนกะพังยับเลยค่ะ เพราะว่า อันสวนหลังบ้านของ SAO UDON SWISS มันอยู่ใต้ต้นไม้นะคะพี่น้องเห็นปะคะตอนนี้โล่งเลยค่ะ ปกติคัน SAO UDON มาถ่ายคลิปอยู่นี่ก็สิมีต้นไม้ ต้นหนึ่งที่มีสองลำจังซี่บ่ค่ะตอนนี้โดนตัดไปแล้วค่ะ โค่นทิ้งแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาเคลียร์สวนค่ะพี่น้องเนี่ยเฮาก็ได้ Kohlrabi สีม่วงกับ Kohlrabi สีเขียวค่ะ ส่วนอย่างอื่นก็ถูกชะเนเคกินแน่อีหยังกินแน่ SAO UDON in SWISS กินบ่ทันก็ปล่อยให้ชะเนเคมันกินไปค่ะพี่น้อง แต่ว่า Kohlrabi นี่ว่าสิเอาไปเฮ็ดแกงเขียวหวานขายมื้ออื่นค่ะพี่น้อง เคยกินบ่ค่ะแกงเขียวหวานใส่ Kohlrabi สีเขียวค่ะ สีม่วงนี่ SAO UDON in SWISS กะบ่ทันได้เคยกินเด้ค่ะ อันนี้ได้เอามาปลูกแล้วกะสิไปลองกินอยู่ค่ะ คิดว่ากะน่าจะรสชาติใกล้เคียงกันค่ะ เพียงแต่ว่ามันคนละสี อันนี้เฮาปลูกเองเนาะค่ะเนาะพี่น้องแล้วก็ปลูกในกระถางได้หัวซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เพราะว่า SAO UDON in SWISS ปลูกแบบบิโอค่ะพี่น้องค่ะสำหรับช่วงนี้ก็เด็กนักเรียนหรือว่าเขาเอิ้นช่วงนี้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะทั่วไปก็เขาเอิ้นว่าช่วง holiday ค่ะโรงเรียนก็ปิด เป็นช่วงของการปิดเทอมค่ะพี่น้องเป็นการปิดเทอมใหญ่คือกันค่ะก็สิเห็นว่าช่วงนี้ก็ขายบ่ค่อยดีปานใดค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็พอขายได้อยู่จ้า ขายบ่ดีเฮาก็หาอย่างอื่นเฮ็ดเนาะค่ะเนาะแต่ว่า SAO UDON in SWISS ก็งานหลายอยู่แล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเปิดหลายสาขานะคะมื้อนี้ก็ดีใจค่ะที่ช่วงเย็นฝนบ่ตก ปกติเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์มาได้ค่ะช่วงเย็นนะฝนตกตลอดเลยจ้า มามื้อนี้ล่ะค่ะวันศุกร์ฝนบ่ตก ก็เลยได้โอกาสมาเก็บ Kohlrabi ค่ะ SAO UDON in SWISS ก็คิดว่ามันน่าจะทุกคนก็จะได้รับผลกระทบค่ะ เพราะว่าลูกค้าที่มาซื้อข้าวแกงก็เว้าให้ SAO UDON in SWISS ฟังว่า โอ้ยสวนของฉันพังหมดเลย โดนลูกเห็บถล่มค่ะแล้วก็แม่น้ำร้อยที่อยู่ใกล้ๆกับร้านขายข้าวแกงค่ะ อยู่แถวเบรมการ์เด้นโอเบลุงฮอฟเฟินนี่ก็อันสะพานเขาเจ้าก็บ่ให้ขับรถผ่านเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันเขาย่านสะพานหักค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันปิ่มค่ะ น้ำมันปิ่มน้ำมันปิ่มขึ้นมาเขาบ่ให้รถแล่นผ่านเลยค่ะ เขาว่าห้ามผ่านว่าซั่นว่า SAO UDON in SWISS ก็บ่ได้ไปเส้นนั้นหรอกค่ะพอดีว่าอยู่ถนนหลักเขาเจ้าเขียนว่าจั่งซั้นเห็นบ่ค่ะเฮาปลูกไว้เล่นๆก็ได้หลายอยู่เด้ค่ะพี่น้องคันชะเนเคบ่กินของ SAO UDON in SWISS ก็สิงามกว่านี้อยู่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเฮาก็ปลูกแบบว่า อันปลูกทิ่มไว้แบบว่าช่างหัวมันนะคะ <laughs> ไม่ได้กินก็ถือว่าโอเคค่ะ แต่ว่าสลัดปีนี้ SAO UDON in SWISS ก็ได้กินหลายอยู่ค่ะ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะนี่เฮามาเอาใบมันออกแม่นบ่ค่ะ เนี่ยเดี๋ยว SAO UDON in SWISS ก็สิเอาไปปอกค่ะ พี่น้อง เอาไปปอกแล้วก็เอาไปหั่นเฮ็ดแกงเขียวหวาน หรือว่าต้มจืดหรือว่าผัดเขาเจ้าก็ว่าเอาไปตำแทนมะละกอได้ค่ะ แต่ว่ากะต้มกินจิ้มน้ำพริกกะอร่อยดีอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะปลูกถิ่มไว้กะพอได้เก็บกินอยู่ค่ะ มือ SAO UDON in SWISS สิปอกให้เบิ่งค่ะวิธีที่เขาเจ้าปอกเด้อค่ะเขาเจ้าปอกแบบนี้ค่ะ เขาเจ้าปอกเปลือกออกค่ะอันนี้ SAO UDON in SWISS ใส่มีดปอกเนาะค่ะเนาะ ปอกแบบรีบๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยว SAO UDON in SWISS จะกินให้เบิ่งจ้ะ ปอกออกแบบนี้ แบบนี้ค่ะเดี๋ยวเอาไปล้างน้ำก่อนจ้า ปอกเรียบร้อยล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง กะพาเลยจ้ะ เห็นบ่จ้าขาวสวยบ่ค่ะเหลียวเบิ่งมันก็เป็นคือจังเนื้อของมะละกอเด้นะคะเนาะเห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า กินแบบนี้จ้ะ รสชาติมันก็สิจืดๆค่ะพี่น้อง ก็คือว่าใกล้เคียงกับมะละกอค่ะรสชาติเด้อค่ะ คันเฮาเอาไปสับเฮาเอาไปซอยเฮาก็ตำแบบมะละกอได้ค่ะ ผสมแครอทเข้าไปน้อยนึงค่ะพี่น้อง โอเคค่ะผู้ใดบ่ทันได้ลองก็ลองเบิ่งนะคะต้มคันตอนนี้เฮากินเนี่ยมันจะบ่ค่อยหวานค่ะเพราะว่าเฮาเอาไปต้มปุ๊บเนี่ยก็สิเกิดการเปลี่ยนแปลง พอมันสุกมันก็จะหวานค่ะพี่น้อง แต่เวลาเฮาเอาไปแกงบ่ค่ะมันก็สิอยู่ทรงบ่เละบ่เปื่อยง่ายค่ะแกงเขียวหวานก็ได้ต้มจืดก็ได้ผัดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องหัวใหญ่ๆค่ะ หัวใหญ่แต่ว่าให้เบิ่งว่าแมงมันก็มากินของ SAO UDON in SWISS ค่ะอันนี้เฮาปลูกแบบธรรมชาติปลูกแบบบิโอนะคะพี่น้องปลูกเองไว้กินเองค่ะเป็นพืชผักอินทรีย์นะคะเนาะ อยู่สวนหลังบ้านค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอีหยังหลายค่ะ กะสวนกะพังไปเพราะว่าโดน พายุถล่มค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮา SAO UDON in SWISS กะบ่ทันได้เคลียร์อีหยังให้มันเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมีเวลาสิมาเคลียร์ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า